แอร์ภัณฑิลาโชว์ผลตรวจภูมิเทียบหนุ่มกรรชัย ผลต่างกันชัด หลังจากที่ดาราสาวอย่างแอร์ภัณฑิลาได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มแรกไปแล้วนั้น ล่าสุดแอร์ภัณฑิลาก็ได้ไปตรวจภูมิ และออกมาโชว์ผลตรวจหลังฉีดวัคซีนไปแล้ว โดยแอร์ได้เทียบค่าของตัวเองกับหนุ่มกรรชัย ซึ่งผลของแอร์เทียบแล้วได้น้อยกว่าของหนุ่มกรรชัย ตามที่แอร์ได้โพสต์ไว้ว่าเดี๋ยวฉีดเข็มสองแล้วจะกลับมาอัปเดตอีกครั้งตั้งแต่ได้ยินมาหนูภูมิขึ้นน่ารักสุดละ พี่หนุ่มแอดกรรชัยขึ้น ยี่สิบสองจุดหก ส่วนหนูขึ้น แปดจุดเก้าแปด เอาไงดี ห้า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  ห้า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  เอาเป็นว่าปลายเดือนนี้ฉีดเข็มสองแล้วจะมาอัปเดตนะคะ แฮชแท็กตรวจขำๆ แฮชแท็กตามประสาคนอยากรู้อยากเห็น แฮชแท็กไม่เป็นไร แฮชแท็กจะได้ระวังตัวเพิ่มขึ้นเยอะๆ แฮชแท็กอ๋อแอร์เอง แฮชแท็กบันนี่แอร์ทำเอาหลายคนถึงกลับมาถามว่าแอร์ฉีดวัคซีนของอะไร และแอร์ภัณฑิลาก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่าพอเห็นค่าแบบนี้แล้วถึงกับต้องใส่แมสสองชั้น รู้ผลปุ๊บใช้แมสสองชั้นไปเลยก็ดีเหมือนกันนะ ขอขอบคุณภาพแอร์ภัณฑิลากรรชัยกำเนิดพลอย ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ